สวนทุเรียนมีลักษณะเฉพาะหรือจุดเด่นอย่างไรเมื่อเทียบกับที่อื่น
ก็ เทียบกับที่อื่นก็เหมือนๆกัน คล้ายๆกับที่อื่นไม่ได้พิเศษไปว่าที่อื่นสักเท่าไหร่
ค่ะ มีวิธีการดูแลสวนทุเรียนให้ได้ผลผลิตดีอย่างไรบ้าง
ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะได้ผลผลิตดีหรือไม่ดีในตอนนี้เพราะว่าเรียนมันเพิ่งอายุได้ปี6 เดือน
ปัจจัยอะไรที่สำคัญที่สุดในการทำสวนทุเรียนให้ประสบความสำเร็จ
ก็ตาคิดว่า น้ำปุ๋ย แล้วก็ยารักษา พวกโรคพืชพวกแมลงต่างๆ
ค่ะ ระบบน้ำและการให้ปุ๋ยในสวนทุเรียนเป็นอย่างไรบ้าง
ของส่วนของตานี่ถือว่าระบบน้ำดีมากเพราะมันมีน้ำบาดาล แต่ว่า สมบูรณ์ใช้ได้ตลอด
ค่ะการให้ปุ๋ย
การให้ปุ๋ยนี่ก็ เดือนละครั้ง
มีเทคโนโลยีหรือเครื่องมือใดที่ช่วยให้การดูแลสวนทุเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ตอนนี้ ของตานี่ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรที่ ใช้แบบธรรมชาติเนี้ยใช้ถ้าระบบน้ำก็ใช้ระบบสปริงเกอร์ ซึ่งเป็นระบบ ที่เขาใช้กันทั่วๆไปเทคโนโลยีอย่างอื่นยังไม่ได้ใช้เลย
ค่ะ ต้นทุนหลักของการทำสวนทุเรียน มีอะไรบ้างคะ
ต้นทุนหลักก็ ต้นพันธุ์ค่าต้นกล้า แล้วค่าปุ๋ย กับค่ายา
มีวิธีการบริหารต้นทุนสวนทุเรียนอย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุด
ตอนนี้มันยังตอบไม่ได้เพราะเรายังไม่มีผลผลิตว่ามันจะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า ยังคำนวณไม่ได้
ค่ะ ปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อราคาทุเรียนในแต่ละปี
เพราะ ในของลุงนี่มันยังบอกไม่ได้เพราะว่าของตานี่มันบอกไม่ได้เพราะว่า มันยังไม่มีผลผลิตออกมาที่เรียนมันอายุอย่างน้อย แต่ถ้าว่าตอบโดยทั่วๆไปความเห็นของตาก็ว่า ปัจจัยก็คือ ที่ส่งผลต่อราคาผลผลิตก็คือ ปัจจัยเนี่ยปัจจัยการผลิตของทุเรียนเนี่ยว่าปีไหนมันออกมากออกลูกมาก หลายๆสวน มันราคามันก็ถูกแต่ถ้าปีไหนเกษตรกรผลิตได้น้อย อาจจะประสบโรคภัยประสบ อุบัติภัยต่างๆทำให้ผลผลิตน้อยปีนั้นราคามันก็จะสูง
การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศส่งผลต่อต้นทุนและผลผลิตอย่างไรบ้าง
ก็มันมีส่วนเกี่ยวข้องนะ เรื่องของสภาพอากาศกับต้นทุนการผลิตนี่ เกี่ยวข้องก็เช่นว่าหน้าฝน การเราให้น้ำน้อย <laughs> ให้น้ำน้อยเราก็เสียค่าใช้จ่ายน้อย
มีแนวทางใดที่สามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนจากการทำสวนทุเรียนได้บ้าง
ตอนนี้เนื่องจากว่าเรียนของตาเนี่ยมันยังเล็ก เพิ่งปลูกได้ปี 7 เดือน ไอ้นี่ตาก็ยังในส่วนของตานี่ตายังบอกไม่ได้ว่า อีทำพรือให้มันมีผลผลิตเพิ่มขึ้น แต่ถ้าตอบโดยกว้างๆ ก็คือ พืชก็เหมือนกับสัตว์เนี่ยถ้าเราให้มันสมบูรณ์ ให้มันกินสมบูรณ์มันก็อ้วนมันก็ให้เนื้อมากพืชก็เหมือนกัน ถ้าว่าเราใส่ปุ๋ย ให้สมบูรณ์ให้น้ำสมบูรณ์ก็ย่อมที่ทำให้ผลผลิตออกมาดี
สวนทุเรียนประสบปัญหาอะไรบ่อยที่สุดแล้วก็มีวิธีการรับมืออย่างไรบ้าง
ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด ก็คือโรคภัยของ ทุเรียนเนี่ยเป็นว่าโรคภัย ต้องหาความรู้จาก เจ้าของสวนอื่นๆแล้วก็นำมาแก้ไข
โรคพืชแมลงศัตรูพืชส่งผลกระทบต่อทุเรียน มากที่สุดคืออะไร แล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง
แมลงที่ส่งผล ก็มีแหละแต่ว่าป้องกันก็คือ
ก็จะได้หยุดก่อนนะ
ฉีดยา ฉีดยาหรือว่า ก็ต้องฉีดยานี่
แรงงานภาคเกษตรที่ใช้ในสวนทุเรียนมีเพียงพอหรือไม่และมีปัญหาการขาดแคลนแรงงานหรือไม่
ตอนนี้ส่วนของตาก็เนื่องจากว่าตาทำมันไม่มาก ขนาดมันเพียง4 ไร่ 5 ไร่ แรงงานก็เลยยังไม่กระทบกระเทือนสักเท่าใด
ภัยธรรมชาติมีผลกระทบต่อสวนทุเรียนอย่างไร
ภัยธรรมชาติมันมีผลกระทบต่อทุเรียนแน่นอนแหละ แต่ถ้าลมพัด มากๆก็จะทำให้ ทุเรียนมันโค่นมันหักได้ นี่แต่ว่าเป็นคำตอบ ทั่วไปนะแต่ถ้าเฉพาะของตานี่ มันยังไม่เกิดเหตุนั้น
ราคาทุเรียนที่ผันผวนส่งผลต่อตาอย่างไรบ้าง
ราคาทุเรียน <laughs> มันไม่ได้ส่งผลเลย <laughs> พอเรียนต้นมันเล็ก มันไม่มีลูกที <laughs> ไม่มีลูกขายที
แนวโน้มของการทำสวนทุเรียนในอนาคตของตามันเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ลุงก็ตาคาดว่า มีความหวังอยู่ 60-40 อ่ะ โอกาสประสบความสำเร็จ 60% ล้มเหลวก็สัก 40 คือ ดูจากสภาพต้นสภาพความเจริญเติบโตของต้นทุเรียนแล้วก็ ประเมินให้ว่าอยู่ในขนาด พอใช้หรือปานกลาง
มีแผนพัฒนาสวนทุเรียนให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้ ในการพัฒนาสวนทุเรียนก็ได้แบ่ง การดูแลออกเป็น สองประเภทคือประเภทต้นที่เจริญงอกงามดี ก็ดูแล อย่างหนึ่ง ประเภทที่ว่า ไม่ค่อยเจริญเติบโตหรือว่าถูกรบกวนจากโรคภัยต่างๆมาก็แบ่งออกมาดูแลอีกเป็นประเภทหนึ่ง
มีโครงการหรือหน่วยงานใดที่เข้ามาช่วยสนับสนุน สวนทุเรียนอยู่ช่วงนี้ มีไหม
หน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุน สวนทุเรียนของตานี่ตอนนี้นี่ยังไม่มียังไม่ได้พบเลย
การทำเกษตรแบบยั่งยืนมีความสำคัญอย่างไร ต่อสวนทุเรียน
ก็ มีความสำคัญมากเลยเกษตรยั่งยืนนี้ เพราะว่าจะทำให้เรา มีเป้าหมายที่แน่นอนในการทำการเกษตร
หากจะส่งเสริมให้สวนทุเรียน มีมาตรฐานส่งออกควรปรับปรุงอย่างไรบ้างในความคิดตาในอนาคตนะ
ตาคิดว่าควรจะ เก็บผลผลิตที่มีคุณภาพ ส่งขายตลาดเช่นว่า ขนาดของทุเรียนแล้วก็ อายุ ของลูกทุเรียนด้วย คือเราไม่ขายเรียนอ่อนเราไม่ขายเรียนขี้เหร่ว่ากันนั้น
ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ